สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร 5 ดาว 5 ตัวที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ จะมีตัวอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงผู้เล่นใหม่ ตัวแรกที่จะแนะนำคงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากเทพหินของเรานั่นเอง นั่นก็คือ Zhongli ครับ ตัวละครคุณภาพชีวิตที่เรียกได้ว่าหากใครมีก็เหมือนกับเปิดโหมด Easy ตลอดทั้งเกม แม้ว่า Zhongli จะเป็นตัวละครตั้งแต่ patch 1.1 แล้วก็ตาม แต่ปู่จงของเราก็ยังคงอยู่ใน top tier ในกลุ่มของ support มาโดยเสมอ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีตัวละครคุณภาพชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวโล่ตัว heal 4 ดาว 5 ดาวมากมายนะครับ แต่ Zhongli ก็ยังคงตำแหน่งนี้ไว้ได้ ด้วยการเป็นตัวโล่ที่หนาที่สุดในเกม และมีระยะเวลาของโล่นานถึง 20 วิ อีกทั้งตัวโล่ยังสามารถลดต้านทาน monster ได้ทุกธาตุอีกด้วย รวมถึงกายภาพด้วยนะครับอีก 20%ซึ่งนับว่าเป็นตัวละครที่สามารถตั้งโล่พร้อมกับสามารถ buff damage ให้กับทุกคนในทีมได้เลยครับ ไม่ว่าในทีมเราจะเล่นที่มีธาตุอะไรก็ตาม ทุกคนในทีมก็จะตีแรงขึ้นทั้งหมดนั่นเองครับ นอกจากนี้ Zhongli ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายและถูกมากๆอีกด้วย ด้วย artifact ก็แค่เน้นไปทางเลือดครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโล่ให้หนาที่สุด แถมอาวุธก็ยังสามารถใช้เป็นหอก 3 ดาวได้อีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งเก่งและปั้นง่ายแบบนี้ใครๆก็ควรจะมีติด ID นะครับ มาถึงตัวที่ 2 กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Kazuha นั่นเองครับ Kazuha นะครับเป็นตัวละครธาตุลมที่มีความสามารถในการรวบ monster ที่อยู่รอบๆให้มาอยู่ตรงกลางจากการกด skill ธาตุนะครับ ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ damage ที่ได้จากการทำปฏิกิริยาถือว่าค่อนข้างสูงมากในช่วงต้นเกม เพียงแค่เราแปะธาตุใดก็ตาม แล้วเอา Kazuha มากด skill E และรวบ monster กระจายธาตุเพียงเท่านี้ มอนใน world ก็แทบจะตายหมดแล้วครับ อีกทั้งการ buff ของ Kazuha นะครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวละคร buff ที่สามารถ buff ได้แรงมากๆ โดยสามารถเพิ่มโบนัสธาตุจากการทำการกระจายได้ตามชำนาญธาตุนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะพยายามทำ EM หรือค่าชำนาญธาตุไว้อยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ ซึ่งก็สามารถแจกโบนัสธาตุที่กระจายได้ถึง 40%เลย อีกทั้งการใส่แฟกเซต4ลม ที่สามารถลดต้านทานธาตุที่กระจายได้อีก 40%ซึ่งรวมๆแล้วแบบคร่าวๆนะครับ Kazuha เนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ของตัวละครในทีมเราได้ถึง 50%เลยจากธาตุที่กระจายนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการปั้นตัวละครก็ถือว่าไม่ยากเลยครับ เพียงแค่ใส่เซต artifact สีลม ที่เป็นชำนาญธาตุล้วนก็พอแล้วครับ crit rate crit damage เนี่ยไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ ส่วนอาวุธนะครับสามารถใช้อาวุธ craft 4ดาวอย่าง Iron Sting ได้อีกด้วยครับ มาถึงตัวละครที่ 3 แล้วนะครับ นั่นก็คือ Nahida หรือเทพไม้ของเรานั่นเองครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า จุดเด่นของธาตุไม้นะครับก็คือการทำปฏิกิริยาครับ ดังนั้นตัวละครแปะไม้จึงสำคัญมากๆ ซึ่ง Nahida ก็คือตัวละครที่สามารถแปะไม้ได้ดีที่สุดครับ เพียงแค่การกด skill E ค้างไว้ น้องจะทำมือเหมือนถ่ายภาพนะครับ ซึ่งขณะนั้นเราจะสามารถกวาดทิศทางไปยัง monster รอบๆได้ถึง 8 ตัวเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นเป็นเหมือนโซ่โยง monster ทุกตัวเข้าด้วยกัน และเมื่อใดก็ตามที่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น ก็จะมี damage เพิ่มเติมจากน้อง Nahida เสริมขึ้นมา และจะโดน monster ทุกตัวที่ถูกโยงอีกด้วยครับ ซึ่งบอกเลยว่า damage เนี่ยแรงมากๆครับ ผมจำได้เลยว่าตอนที่เล่นใหม่ๆ แล้วได้ Nahida เข้ามาเนี่ย การทำ damage หลักหมื่นในช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่ายากนะครับ แต่น้อง Nahida เพียงแค่ใส่ artifact เซต4ไม้ชำนาญธาตุล้วน damage เนี่ยก็แรงขึ้นเป็นหลักหมื่นได้ง่ายๆเลยครับ แถม skill ulti ยังสามารถ buff ชำนาญธาตุให้กับทุกคนในทีมได้อีกด้วย ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถทำปฏิกิริยาได้แรงขึ้นนั่นเองครับ อีกทั้งอาวุธยังสามารถใส่อาวุธ 3 ดาวฟรีๆอย่าง Magic Guide ได้อีกด้วย เรียกได้ว่าปั้นง่ายแรงแล้วก็ยังถูกอีกด้วยครับ ถัดมาอีกตัวละครหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Yelan นั่นเองครับ ตำแหน่งของตัวละครนี้ก็คือ Sub DPS นะครับ ที่มีจุดเด่นคือ damage ที่แรงมากๆ และการแปะน้ำนั่นเองครับ ซึ่งพอเป็นตัวละครธาตุน้ำเนี่ย เราก็จะสามารถไปได้หลายทีมมากๆครับ เนื่องจากธาตุน้ำเป็นธาตุที่สามารถทำปฏิกิริยาได้กับทุกธาตุ ดังนั้น Yelan จึงสามารถไปได้หลายทีมมากๆ โดยที่ damage หลักของ Yelan จะอยู่ที่ skill ulti ครับ โดยการเรียกลูกเต๋าออกมาช่วยทำ damage นอกสนาม ในทุกครั้งที่ตัวละครในสนามโจมตีปกตินั่นเองครับ นอกจากนั้นยังสามารถ buff โบนัส damage ให้กับตัวละครในสนามขณะนั้นได้อีกด้วย ตามเวลาที่ผ่านไปของ skill ulti ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ 50% เลยครับ อีกทั้ง skill ธาตุของ Yelan ที่เป็นการวิ่งนั้น ยังสามารถนำมาใช้ในการสำรวจ world ได้อีกด้วยครับ ซึ่งถ้าดูจากในคลิปจะเห็นว่า damage ที่มาจาก Yelan นะครับถือว่ารัวและแรงมากๆเลยนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ เป็นใครไม่ได้เลยนอกจากพี่นิเวเลตในตู้ที่ผ่านมาของเรานั่นเองครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวละครอื่นๆที่แนะนำมาใน 4 ตัวข้างต้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่ง support มากกว่าครับ เนื่องจากเกมนี้นะครับตัวละคร support จะมีภาษีมากกว่าตัว Main DPS นะครับไปได้หลายทีมมากกว่า ในขณะที่ Main DPS ส่วนใหญ่จะจำเป็นต้องใช้ตัวละคร support หรือ Fix ทีมมากกว่า ถึงจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้ดีที่สุดนะครับสำหรับพี่นิวนั้นเป็นตัวละครที่มี damage ส่วนตัวค่อนข้างสูงอยู่แล้ว อีกทั้งยังเป็นตัวละครธาตุน้ำที่สามารถเข้าได้กับทุกธาตุ ดังนั้นเนี่ยพี่นิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถจัดทีมได้ตามสถานการณ์ที่เจอได้เลยครับ นอกจากนี้จุดเด่นของพี่นิวอีกข้อนึงก็คือพี่นิวสามารถ heal ตัวเองได้เยอะมากๆ จนแทบไม่ต้องใช้ตัวละคร heal มาช่วยเลย ก็สามารถยืนได้สบายรับ damage จาก monster ไปหนักๆ ก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้คนเดียว เราจึงเห็นคนนำพี่นิวไปโซโล่ในคอนเทนต์ endgame อย่าง Abyss ติดอันดับเป็นทีมที่คนใช้เยอะเป็นระดับต้นๆอีกด้วย ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าการที่จะนำตัวละครไปโซโล่ Abyss ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ เรียกได้ว่าถ้าจะต้องแนะนำตัวละคร Main DPS สักตัวเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นพี่นิวเนี่ยแหละครับ ทั้งเล่นง่ายและแรงครับ ก็หมดลงแล้วนะครับสำหรับ 5 ตัวละครแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ บอกเลยนะครับว่าทั้ง 5 ตัวนี้ปัจจุบันก็ยังติด tier list ระดับ SS Tier ทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าเก่งตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมจริงๆ ปั้นออกมาแล้วได้ใช้แน่นอนครับ อีกทั้งถ้าเราไปดูข้อมูลสถิติการใช้งานตัวละครในการลง Abyss ล่าสุดที่ผ่านมา จะเห็นว่าทั้ง 5 ตัวนี้ยังติดเป็น 5 อันดับแรกที่ผู้เล่นใช้งานลง Abyss มากที่สุดอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าใน 5 ตัวนี้ก็สามารถยืนอยู่ใน top 10 นี้ได้อีกนานเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่าไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องน้องใหม่อย่างผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ